ได้เวลาเข้าป่าแล้ว ขึ้นจากธงเข้าป่าต่อนะทุกคน เดี๋ยวให้ไปเที่ยงนาหน่อยแม่น้องวิ เดี๋ยวไปถ่ายเที่ยงนาหน่อยเด้อ ว้าว เขียวค่ะขนาด คุณสระแม่น้องวิคุณ มันต้องเดินลัดผ่าข้าวเข้าไปเด้อ สั่นกะ พูนมาจากพุ่น มาจากตรงพุ่นจังอ้อมไปพุ่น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  มาทางนี้บ่มีคันหน้าเขา อ่า ลมเย็นสบายดีแท้ เอียว อืม แถวนี้เขาเจ้ามาเกี่ยวออกบนนี่นะ หรือแม่นเอางัวมาผูกใส่ เอางัวมาผูกใส่ไว้นี่กิน งัวผู้เลอบุนี่ อ้ย งามบ่พี่น้อง เขาไม่ต้องวิเขียวคักขนาดนี้ อยู่ใต้ห่มหวา พุ่นสะอยู่ข้างในพุ่นเนาะทุกคน มันต้องเดินอ้อมไปทางนู้น อันที่เขาไปเบิ่งตัวนี้ก็คือต้องพาเขาเข้าไป ก็เลยบอกเขาดีกว่า พุ่นเที่ยงหน้าน้อยแม่น้องวิ ไอ้นี่เจอแล้วทักทายนี่ เห็นบ่ทุกคนนี่ ย่านแห้งแลนลงน้ำแล้ว <laughs> กระปูกระปูเจอกระปูแล้ว มาทงหน้าบ่เห็นกระปูนี่บ่แม่นแนวแล้ว เริ่มเห็นกระปูแล้ว แดดออกมันก็เริ่มออก โอ้ ทั้งหาบทั้งค้อนนะตอนนี้ เออนี่ตัวหนึ่งนี่ตัวหนึ่ง กระปูกระปู จะหาบจะค้อนทุกคนแม่น้องวีแล้วเอาขี้เถ้าลงมาใส่หน้าเนาะ นักประสัน เฮ้อ เห็นกระปูสองสามตัวแล้ว ถือว่าบ่เสียที่เอาลงมาเห็น กระปูอยู่ <laughs> ถือว่าลงมาหน้า ไปใส่ละ มาสิจับอยู่ มาขึ้นมาโซ่โตใหม่ดู จะหายไปใส่แล้ว มันบอกว่าอยู่ให้โง่เหรอมันวะ นี่จะ แม่น้องวิให้มาถ่ายเทียงหน้าหน่อยนะทุกคน นี่คือเทียงหน้าหน่อยแม่น้องวิ <sighs> เขาไปบ่ฮอดเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจับกระปูก่อน เห็นกระปูไปละสองตัวเมื่อกี้นี่ มันแดดมันเริ่มแดดมือนี้เนาะฝนตกมาหลายมือแล้วมือนี้ มีแดดออกแล้ว แต่ว่าย่ำคืนฝนยังตกอยู่ โหแม่น้องวิยังอยู่พุ่นนะ เลาะน้ำให้น้ำหน้าอยู่เนาะ เดี๋ยวเขาสิเข้าป่าต่อไปหาซอกเบิ่งเห็ดเนาะฝน เศร้าตกแล้วมื้อนี้แดดออกแล้วเห็ดอาจจะออก แถวอื่นน่ะออกเลยได้เห็ดนะเนาะ แต่แถวเฮายังบ่ทันได้เจอแบบว่าจริงจังเนาะ เห็ดออกแต่ว่าบ่ทันหลาย แล้วเริ่มแดดออกอีกจักหน่อยคือสิออกหลายอยู่ รอติดตามข่าว แม่น้องวิกับน้องจอย <laughs> มือสมังการหาเห็ดเนาะแม่น้องวิกับน้องจอย ไปเลยทุกคนรอแม่น้องวิอยู่นี่แล้วก็เดี๋ยวเราสิเข้าป่า หาเห็ดกันต่อเนาะ บายบายนะทุกคน เที่ยงนาหน่อยแม่น้องวิ พอได้เศร้าฝนเศร้าแดดเนาะ ไปแล้วนะทุกคนบ๊ายบาย โอ้ยมาเอาบรรยากาศอะไร